สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พามาอาสมฤๅษีเณรค่ะ เป็นจังไดนอกค่ะงวดที่แล้ว เขาทั้งล่างทั้งบนนะคะพี่น้องค่ะสำหรับเด็กในอ่างน้ำมนต์อาสมฤๅษีเณรนี่ค่ะ เขาตลอดค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่03กับกอดกันลมอ้อมอยู่ค่ะพี่น้องค่ะจับคู่กันเลย แล้วก็มี70 70 30 03เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดก่อนกับเขาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้กับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ สิพามา เอาโชคอันดับสองอ่างน้ำมนต์คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ก็มีกำลัง เขาก็มาหอดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาไปส่องอ่างน้ำมนต์เนาะค่ะ ชมพาชมบรรยากาศในสวน สวนยอมบนสวรรค์สันฟ้าก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำเนยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ข่อยแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ไปค่ะขออนุญาตกลับกล้องไปส่องอ่างน้ำมนต์กันค่ะพี่น้อง
นะคะขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญนะคะ สาวน้อยรุ่งเรืองนะคะมีโชคมีลาภนะคะ หมดเคราะห์หมดโศกนะคะหมดโรคหมดภัยนะคะหมดเสนียดจัญไรนะคะเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะโชคดีโชคดีโชคดีค่ะโชคดีนะคะขอให้รวยขอให้เฮงขอให้สมใจนะคะโชคดีค่ะ
เดี๋ยวพาเขาไปส่องอ่างน้ำมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ อาสมฤๅษีเณรอันนี้เป็นศาลาบุญช่วย ในถ้ำจินดามณีค่ะ กลับมาในศาลาแล้วกลับมาอันนี้เป็นพานคู่นะคะบูชาพานคู่ ไหว้ ปู่ฤาษีก่อนค่ะก่อนสิไปส่องอ่างน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ ขอขมาขอโชคขอลาภขอบุญบารมี ขอเพิงบารมีเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไหว้ สักครู่ก่อนนะคะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปส่องอ่างน้ำมนต์
ขอเชิญเลยครับด้านในนะครับซ้ายมือเรามีพานครูพานวักทอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไหว้องค์ปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เพื่อขอโชคขอลาภขอพรปู่นะครับด้านซ้ายมือนะครับ
เลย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 มหาโมนิพ่อแม่สวา
ร่วมทำบุญนะครับชุดละ 100 บาทนะครับ
เลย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 มหาโมนิพ่อแม่สวา
มาด้วยกันไหว้ด้วยกันได้นะครับเชิญเลยครับซ้ายมือนะครับ
เลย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 มหาโมนิพ่อแม่สวาสวา อันนี้เป็นเหล็กไหลนะคะพี่น้องเด้อ อันนี้ปู่ฤาษีค่ะพี่น้องค่ะ มีเจ้าเงาะค่ะพี่น้อง
ตั้งนะโมสามจบนะครับ ว่าคาถาที่ป้ายขาวนะครับคาถาอ่านว่าลึลือลึลือมหามุนีพรหมเมธสวาสวาโหม เสร็จแล้วให้เอ่ยชื่อนามสกุลจริงของท่านเวลาขอพรปู่ว่าลูกมาขออะไรจากปู่ขอโชคขอลาภขอหน้าที่การงานการค้าการขายแล้วแต่นะครับ
ขอโชคขอรับงวดประจำวันที่ 30เดือน 12ปี 63 นะคะพี่น้องเด้อ
อธิษฐานเสร็จแล้วก็ไปปักธูปด้านล่างนะครับแล้วมายกวัดทองถวายปู่ทีหลังนะครับจุดธูปก่อนเลยครับพี่จุดธูปก่อน
ขอพรขอโชคขอลาภได้เลยเด้อค่ะเดี๋ยวพาไปส่องอ่างน้ำมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ตัวเลขกระแดงจึงคือแดง เป็นเลนเลยค่ะพี่น้องค่ะ ที่ก่อกันอยู่นี่ก็20 81 87 93 63 89 98 73 37 1331ได้ค่ะ7กับ1นี่ตัวเดียวกันค่ะ9กับ6นี่ก็ตัวเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ตั้งใจตั้งนะโมสามจบว่าคาถาที่ป้ายนะครับ
เบิ่งอีกมุมนี่ก็ ตัวเลขก็ชัดมากค่ะพี่น้องค่ะ02 20 8118 8778ก็ได้8998 8668 9339 6336 1331 3773นะคะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรนะคะพี่น้องเด้อ อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ค่ะ
คาถาอ่านว่าลึลือลึลือมหามุนีพรหมเมธสวาหาสวา
เข้ามาในนี้ก็สิมีเจ้าหน้าที่คอยบอก วิธีไหว้วิธีเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดจั่งใดก่อน เฮ็ดจั่งใดก่อนค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นสิบอก ก็ทำตามเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในอาสมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอพรขอโชคขอลาภผ่านได้เลยเด้อค่ะ พามาไหว้มาขอโชคขอลาภกุมารทองเจ้าสัวเฮงค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากเขาขอโชคขอลาภปู่ฤาษีแล้ว ก็มาขอกุมารทองเจ้าสัวเฮงต่อค่ะ กุมารทองเจ้าสัวเฮงนี่ก็ให้โชคให้ลาภแม่นบ่ค่อยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำแดงคนก็ซื้อมาถวายหลายๆ จักประทัดจักรถจักหยังค่ะพี่น้องค่ะ นักข่าวก็ประจำอยู่นี่ตลอดเลยค่ะพี่น้อง ช่องไทยรัฐทีวีค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นนั่งอยู่ฝั่งพุ้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ